ขณะนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีอัตราประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปในปีล่าสุดเนี่ยนะคะ ห้าเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ร้อยละสิบห้า นะคะของประชากรทั้งประเทศ คือเราเข้าสู่สังคมสูงวัยคือเกินร้อยละสิบมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด เพียงแค่ สิบ ปีเราขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอันแรกสุดคือเรื่องด้านสุขภาพของตัวเองนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศนะคะผลกระทบทั้งด้านเศรษฐกิจในส่วนที่เป็นตัวผู้สูงอายุเองนะคะของการขาดรายได้ไม่มีรายได้ นะคะกับประเทศชาติในแง่ของการขาดผลิตภาพแรงงานในการสร้างผลผลิตของประเทศนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือด้านสังคมนะคะ ในอนาคตเนี่ยนะคะ เราจะมี คนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวลดลง การออมนี่มันคือการเตรียมเรื่องด้านเศรษฐกิจนะคะซึ่งแปลว่าต้องเตรียมตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็วัยทำงานหลักประกันหรือสวัสดิการที่รัฐให้นะคะถามว่ามันเพียงพอกับการมีชีวิต อย่างมีคุณภาพชีวิตหรือเปล่ามันคงไม่พอหลักประกันรายได้มันต้องเป็นชั้นๆแต่มันไม่มันมาทีละชั้นนะคะเหมือนปิ่นโตนะคะชั้นล่างสุดมันก็จะเป็นเรื่องของเบี้ยยังชีพหรือหลักประกันขั้นพื้นฐานนะคะแต่ถ้าอยากให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีก็ต้องสะสมมากขึ้นในการในชั้นที่สองนะคะซึ่งต้องมาจากการทำงานนะคะแล้วก็การออมในอดีต อันที่สามเนี่ยก็คือมาจากของการที่เอาไปลงทุนใช่ไหมคะในไม่ว่าจะเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะหรือกองทุนอื่นๆมันก็จะมาเป็นชั้นๆเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตให้มากขึ้นทีละชั้นทีละชั้น นะคะ
เวลาที่เราพูดถึงสังคมสูงวัยเนาะอยากจะให้ทุกท่าน ตระหนักว่ามันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นทางเลือกอีกต่อไปแล้วมันมาแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทุกคนจะต้องช่วยกันก็คือว่าเวลามันมาแล้วเนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมในระดับไหน อันนี้จะช่วยได้มากในเรื่องของเชิงสังคมเชิงสภาพแวดล้อมเนี่ยเราเริ่มได้ด้วยตัวเองจริงๆเราไม่ต้องรอใครเลยนะครับการปรับสภาพแวดล้อมบางอย่างเนี่ย ขอให้มองว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้นะแม้จะเป็นคนรุ่นใหม่ก็ตามมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ในอนาคตอะห้องน้ำใช่ไหมการปรับทางลาดราวจับ สสสเองเนี่ยเราทำงานด้วยด้วยหลักปรัชญาการทำงานนะครับที่เราเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขานะครับหมายความว่าเรามีการทำงานทั้งในด้านของการผลักดันนโยบายนะครับอย่างเช่นระบบบำนาญแห่งชาติระบบสุขภาพด้านสังคมเนี่ยเราก็ผลักดันนะครับเชิงนโยบายเลยนะครับว่าจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับสามเหลี่ยมตัวที่สองนะครับว่าด้วยสังคมหรือเครือข่ายคือสร้างความเข้าใจกับตัวเครือข่ายหรือแม้แต่ช่วยกันสร้างโมเดลของการทำงานในพื้นที่เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับขาที่สามเนี่ยเราว่าด้วยเรื่องของเชิงวิชาการนะครับสสสเราก็ไปผลักดันนะครับอย่างที่พิจิตรพิจิตรเนี่ยเราใช้วิธีการ สื่อสารด้านความรู้ก่อน ว่ามันมีความจำเป็นนะครับเราก็จะไปทำกับชุมชนชมรมผู้สูงอายุจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเขาก้าวไปอีกระดับหนึ่งแม้แต่ของเนี่ยเขาก็ทำเองในชุมชนได้ อย่างเช่นเราจับบางอย่างเนี่ยบางบางบางตำแหน่งบางมุมเนี่ยเขาใช้ไม้เนื้อแข็งนะครับหรือว่าไม้ไม้ไผ่ก็ได้แต่ดูไม้ไผ่ที่แข็งหน่อยแล้วก็ตรวจสอบบ่อยๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะใช้วัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่นแล้วก็เริ่มในการติดตั้งแล้วก็ปรับด้วยตัวเอง แล้วตัวนี้เขาทำกันเอง โดยเริ่มจากความรู้โดยเริ่มกับการจุดประกายที่เราทำร่วมกันกับท้องถิ่นนะครับแล้วเขาขยายผลได้เองนะครับเต็มพื้นที่
การที่เตรียมตัวด้านสุขภาพนะด้านเศรษฐกิจการออม แล้วก็สร้างเครือข่ายของการมีเพื่อนให้ให้มากเข้าไว้เนี่ยสุดท้ายบั้นปลายชีวิตก็จะมีความสุขทุกด้านนะคะ ถ้าเตรียมตัวได้ดีตั้งแต่บุคคล มันก็จะทำให้ครอบครัวสบายขึ้น ไม่ต้องมาเป็นภาระดูแล ชุมชนและสังคมและประเทศชาติก็ลดภาระลงมาในการที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุนะคะเนื่องจากผู้สูงอายุเป็นผู้สูงอายุที่มีศักยภาพและมีคุณภาพ ค่ะ